สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ นี่คือ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณ ช่วงเวลาของโลกกับผม แซคธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณครับ กับมิติใหม่ Channel ไฟว์ Go Green ภายใต้สถานีเพื่อความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อมในข่าวภาคค่ำททบห้า การติดตามรายงานจากผมในวันนี้จะตอกย้ำให้คุณผู้ชมรู้เลยว่าโลกกำลังมีความผิดปกติอย่างมาก เราอาจไม่รอดจากสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงต่างๆ หากยังคงไม่รู้และปรับตัวรับมือไม่ทันนะครับดังในการจับตาสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานโลกประจำวันจันทร์ที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายงานออกมาจากเว็บไซต์ขององค์การอุตุนิยมวิทยาโลกหรือ ดับเบิลยู เอ็ม โอ แล้วว่าเดือนกุมภาพันธ์ที่เพิ่งผ่านมานั้นโลกยังคงมีความร้อนที่พุ่งสูงขึ้นอย่างรุนแรงผิดปกติอีกเดือนนะครับบทสรุปนี้ยังไม่ออกมาอย่างเป็นทางการนะครับแต่เป็นการรวบรวมข้อมูลความเปลี่ยนแปลงแบบสุดขั้วจากหน่วยงานอุตุนิยมวิทยาทั่วโลกที่ส่งมายัง ดับเบิลยู เอ็ม โอ ครับโดยภาพที่เกิดขึ้นก็คือโลกในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิ้นสุดลงด้วยความร้อนที่รุนแรงในประเทศทางซีกโลกใต้ซึ่งอากาศในเดือนกุมภาพันธ์เป็นช่วงของฤดูร้อนนะครับขณะที่ซีกโลกเหนือยังคงเป็นเรื่องของฤดูหนาวแต่ก็จบลงด้วยอุณหภูมิที่สูงผิดปกติเช่นกันซึ่งนั่นหมายความว่าบางส่วนของทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ครับทางตะวันตกเฉียงเหนือของแอฟริกาและว่าตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปแอฟริกาครับรวมถึงทวีปยุโรปทั้งทวีปทางตะวันตกของทวีปออสเตรเลียนะครับและเอเชียตะวันออกไกลและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งมีประเทศไทยของเราอยู่ด้วยนั้นล้วนมีรายงานอุณหภูมิที่ทำลายสถิติรายวันหรือตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์เกิดขึ้นครับไปดูรายละเอียดในส่วนต่างๆของโลกกันนะครับไปที่ทวีปอเมริกาเหนือก่อนครับปัญหาหลักๆอยู่กับประเทศสหรัฐอเมริกาครับเนื่องจากว่าเกิดสภาวะอากาศที่อบอุ่นผิดปกติในตอนกลางของประเทศจากความกดอากาศสูงที่ทำให้เกิดมวลอากาศเย็นที่แห้งและอบอุ่นทำให้หลายเมืองเจอกับอุณหภูมิที่สูงเป็นประวัติการณ์ในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หรือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับก่อนที่จะกลับมาเจอกับสภาพอากาศที่เป็นอากาศที่หนาวเย็นตามฤดูกาลและก็มีหนาวเย็นมากขึ้นด้วยนะครับอย่างในรัฐเท็กซัสนั้นเจอกับอุณหภูมิที่สูงกว่าปกติที่ หนึ่งร้อย องศาฟาเรนไฮต์หรือ สามสิบเจ็ดจุดแปด องศาเซลเซียสทำให้ไฟป่าโหมกระหน่ำจนสถานการณ์เข้าขั้นรุนแรงเป็นอันดับสองของประวัติศาสตร์ไฟป่าในเท็กซัสครับและก็กลายเป็นข่าวไปทั่วโลกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วยต่อมานะครับไปดูที่ทวีปอเมริกาใต้ครับอุณหภูมิที่สูงและภัยแล้งที่ยืดเยื้อได้ทำให้ไฟป่าลุกโชนเพิ่มมากขึ้นในอเมริกาใต้ในเดือนกุมภาพันธ์ครับข้อมูลจากการสังเกตการณ์นั้นพบความรุนแรงผ่านการวัดการปลดปล่อยมลพิษจากไฟป่าที่พบสูงเหนือพื้นป่าอเมซอนตอนเหนือนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรัฐโรไลมาของบราซิลครับรวมถึงที่เวเนซุเอลาและโบลิเวียด้วยนะครับซึ่งเป็นการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สูงสุดใหม่นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เลยครับและหากคุณผู้ชมจำได้ตอนต้นเดือนกุมภาพันธ์ก็เกิดไฟป่ารุนแรงครั้งประวัติศาสตร์กับชิลีมาแล้วเช่นกันมีผู้เสียชีวิตมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบสอง คนและมีผู้ประสบภัยอีกกว่า สองหมื่น คนพื้นป่าและที่ดินของประชาชนกว่า สาม มหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไร่ก็ถูกเผาวอดโดยไฟป่าในครั้งนั้นครับต่อมาครับไปดูที่ทวีปแอฟริกานะครับหลายประเทศเจอกับเรื่องของความร้อนที่รุนแรงด้วยสถิติอุณหภูมิสูงสุดใหม่ครับในช่วงเวลากลางวันและกลางคืนที่มากกว่าค่าปกติถึง สี่ถึงห้า องศาเซลเซียสครับในประเทศแถบแอฟริกาตอนใต้อย่างบอตสวานา นามิเบีย โมซัมบิก และแอฟริกาใต้รวมถึงแซมเบียและซิมบับเวนะครับรวมถึงเขตซาเฮลซึ่งเป็นเขตรอยต่อในทะเลทรายซาฮาราถือว่าเป็นความร้อนแรงที่ผิดปกติอย่างมากเลยนะครับถัดขึ้นไปก็คือทางยุโรปครับเกิดขึ้นทั้งทวีปเลยประมาณการเบื้องต้นพบว่ายุโรปส่วนใหญ่นั้นซึ่งยกเว้นทางตอนเหนือนะครับมีอุณหภูมิเฉลี่ยเดือนกุมภาพันธ์ที่สูงกว่าปกติอย่างน้อยสององศาเซลเซียสครับและถ้าเจาะลงไปที่ยุโรปกลางและยุโรปตะวันออกเฉียงใต้พบความร้อนโดดเลยครับทำสถิติอุณหภูมิเฉลี่ยสูงกว่าปกติถึง สี่ถึงหก องศาเซลเซียสขณะที่หากเจาะลึกลงไปในบางประเทศอีกนะครับก็พบยังทางตะวันออกเฉียงใต้ของโปแลนด์และคาบสมุทรบอลข่านทางตอนเหนือนั้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีอุณหภูมิสูงสุดที่มากกว่าปกติถึง สิบสอง องศาเซลเซียสส่วนที่โรมาเนียตอนใต้และบัลแกเรียตอนเหนือมีอุณหภูมิสูงกว่าปกติถึง สิบสี่ องศาเลยครับที่ยุโรปยังมีเรื่องของอุณหภูมิต่ำสุดของช่วงปลายฤดูหนาวในเดือนกุมภาพันธ์ที่สูงกว่าผิดปกติด้วยนะครับทำให้สภาพอากาศแบบเยือกแข็งที่ควรจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติในหลายๆพื้นที่ได้หายไปจากยุโรปในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้เลยครับอุตุนิยมวิทยาหลายสำนักในยุโรปจึงแทบฟันธงเลยนะครับว่ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น่าจะเป็นเดือนที่อบอุ่นที่สุดหรืออาจจะเป็นเดือนหนึ่งที่ร้อนที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศในแถบยุโรปก็ได้ครับ ต่อมาครับที่ประเทศทางทวีปออสเตรเลียนะครับออสเตรเลียนั้นอยู่ทางซีกโลกใต้เดือนกุมภาพันธ์จึงเป็นฤดูร้อนนะครับอุณหภูมิที่สูงเป็นพิเศษได้ส่งผลกระทบต่อออสเตรเลียตะวันตกครับถึงขนาดทำให้เมืองเพิร์ธเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลกเจออุณหภูมิสูงสุดระดับ สี่สิบ องศาเซลเซียสซึ่งเป็นเกณฑ์อากาศร้อนจัดมากถึง เจ็ด ครั้งในเดือนกุมภาพันธ์ทำสถิติร้อนจัดมากที่สุดแค่เดือนเดียวเลยนะครับหนักไปกว่านั้นก็คือเมืองคานาวอนเจออุณหภูมิที่ สี่สิบเก้าจุดเก้า องศาเซลเซียสครับใช่แล้วครับฟังไม่ผิดครับเกือบ ห้าสิบ องศาเซลเซียสในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ซึ่งก็เป็นสถิติใหม่แม้จะเป็นอุณหภูมิที่สูงสุดเป็นอันดับสองของออสเตรเลียก็ตามใครไปออสเตรเลียในช่วงเวลานี้จึงไม่แปลกเลยนะครับที่ท่านจะได้เจอกับคำเตือนเช่นเดียวกับประชาชนชาวออสซี่ให้ระวังอันตรายจากคลื่นความร้อนในบางส่วนของออสเตรเลียตะวันตกตอนกลางครับสุดท้ายมาดูเอเชียของเรานะครับเดือนกุมภาพันธ์เป็นช่วงของฤดูหนาวของคนเอเชียส่วนใหญ่นะครับไล่มาจากตอนบนครับที่เรียกว่าเอเชียตะวันออกไกลเจอกับอากาศที่วิปริตผิดฤดูกาลเมื่ออุณหภูมิความร้อนในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์นั้นได้ทำลายสถิติอุณหภูมิในช่วงเวลาของเดือนเดียวกันเลยครับในหลายพื้นที่ทางตอนใต้และทางตะวันออกของจีนรวมถึงประเทศในญี่ปุ่นนะครับและเมื่อต้นสัปดาห์ก่อนนะครับผมก็ไปประเทศเกาหลีใต้มาก็ได้รับการบอกเล่าจากไกด์ชาวเกาหลีว่าเกาหลีใต้ก็เจอกับสถานการณ์ที่ไม่ควรมีหิมะตกหนักในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์เช่นกันครับ และลงมาข้างล่างครับมาดูในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งมีประเทศไทยของเราอยู่ด้วยนะครับแน่นอนครับมีรายงานว่าสภาพอากาศที่ร้อนระอุในเดือนกุมภาพันธ์ได้เกิดขึ้นที่อินโดนีเซียเมียนมาฟิลิปปินส์เวียดนามและไทยด้วยด้วยอุณหภูมิที่ทะยานทุบสถิติสูงสุดในรอบ สามสิบ ปีกันเกือบทั่วหน้าเลยครับในรายงานของ ดับเบิลยู เอ็ม โอ ยกตัวอย่างที่แขวงสาละวันครับของสปป.ลาวใต้ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับจังหวัดอำนาจเจริญของไทยครับมีรายงานอุณหภูมิที่สูงถึง สามสิบแปดจุดสอง องศาเซลเซียสในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ทั้งที่อุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยในบริเวณนี้ในเดือนกุมภาพันธ์ควรจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสเท่านั้นครับอย่างไรก็ตามในรายงานของเว็บไซต์ขององค์การอุตุนิยมวิทยาโลกหรือ ดับเบิลยู เอ็ม โอ ไม่ได้ระบุข้อมูลที่ชัดเจนกับประเทศไทยนะครับผมเลยทำหน้าที่เจาะข้อมูลเองครับเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาของไทยนั้นก็พบตัวเลขอุณหภูมิที่น่าสนใจดังต่อไปนี้ครับ คือทันทีที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการในประเทศไทยในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ให้หลังเพียง สอง วัน ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ครับอำเภอเมืองเลยก็ซัดอุณหภูมิสูงสุดแตะ สี่สิบจุดห้า องศาเซลเซียสซึ่งเป็นเกณฑ์อากาศที่ร้อนจัดทันทีโดยมีที่ชัยบาดาลของลพบุรีที่ร้อนรองลงมาที่ สามสิบเก้าจุดเก้า องศาหรือเรียกง่ายๆก็คือเกือบ สี่สิบ องศาเหมือนกันนั่นแหละครับและในวันต่อมาครับ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ก็เกิด สามสิบเก้าจุดสี่ องศาที่เถินจังหวัดลำปางโดยเฉพาะที่อำเภอเมืองตากนะครับเจอถึง double สองวันครับคือในวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ สามสิบเก้าจุดสี่ องศาเซลเซียสเหมือนกันครับ ของไทยเรายังไม่ได้ข้อสรุปอย่างเป็นทางการเช่นกันนะครับว่าอุณหภูมิในเดือนกุมภาพันธ์จะร้อนทุบสถิติมากน้อยแค่ไหนอย่างไรบทสรุปของความร้อนที่ผิดปกติในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผมมานำเสนอนี้จึงส่งสัญญาณเตือนให้คุณผู้ชมทราบว่าโลกยังคงร้อนต่อเนื่องซึ่งเป็นการร้อนที่จับความผิดปกติได้มาตั้งแต่มิถุนายนปีที่แล้วแล้วนะครับจนถึงเดือนมกราคมปีนี้ที่ทำสถิติร้อนผิดปกติต่อเนื่องถึงแปดเดือนเลยครับ และนี่คือการชี้ให้เห็นถึงความหลากหลายของข้อมูลที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อความมั่นคงของโลกและชีวิตของเราในทุกๆด้านจากปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศอันเนื่องมาจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มมากขึ้นของมนุษย์นะครับเราต้องปรับวิถีชีวิตใหม่เพื่อรับมือและผนึกกำลังกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อกอบกู้โลกใบนี้เราถึงจะรอดไปด้วยกันทุกคนครับ และสำหรับช่วงต่อไปครับเป็นการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green ประจำวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับการพยากรณ์อนาคตของเราล้วนๆนะครับซึ่งเป็นอนาคตที่ผมคิดว่าคุณผู้ชมเราไม่อยากจะเจอกันแน่ครับจากสถานการณ์ของความเปลี่ยนแปลงของโลกที่เกิดขึ้นในปัจจุบันกับรองศาสตราจารย์ดรเสรีสุภราทิตผู้เชี่ยวชาญด้านความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศของประเทศไทยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณแซคครับ
ขอบคุณมาร่วมรายการอีกครั้งครับ
ยินดีครับ
วันนี้อาจารย์ผมมาฉายภาพที่คนตุ้มๆต่อมๆแน่เลยถ้าจะฟังข้อมูลจากอาจารย์ครับ
ครับ ครับ ก็ต้องตั้งคำถามว่าจะร้อนไปถึงไหน
อ่า
นะครับ ร้อนมากนะฮะ
ครับ
ทีนี้แน่นอนเราคงหลีกเลี่ยงอนาคตไปไม่ได้อย่างที่คุณแซคบอกแต่เราจะอยู่กับเขาได้ยังไงท่านเองในสำคัญ
ครับ เราต้องยอมรับความจริงใช่ไหมที่อาจารย์กำลังจะบอก
ถูกต้องใช่ ใช่เคยครับผม
อ่างั้นน่าสนใจมากครับ
ครับ
งั้นเดี๋ยวช่วงต่อไปครับเราจะมารู้อนาคตนี้ร่วมกันกับสามร้อยหกสิบองศา Go Green ครับ ตราแม่ครัว ทั่วทั่วไทย ครัวอีสานแซ่บแค่ไหน ไปดูกันเลยครับ
ยอดซอสหอยนางรมจังหน่อย พวกเขาใส่ซอสหอยนางรมตาแม่ครัว
ที่นี่กับซอสหอยนางรมตราแม่ครัวไปดูกันครับ
ด้วยกรรมวิธีอันทันสมัย พวกเราวางใจ
ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
ใส่กิ๊กเปรี้ยวจี๊ดใส่กิ๊กเปรี้ยวจี๊ด
เออน้องครับใส่กิ๊กเปรี้ยวจี๊ดของแท้ก็มีอยู่แล้ว น้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ตราฉลากทอง สะอาดใส เปรี้ยวอย่างมีคุณภาพ น้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ตราฉลากทอง
สัมผัสวิถีธรรมชาติส่องเหยี่ยวแดง ณ ลุ่มน้ำประแสจังหวัดระยอง เรียนรู้ลึกซึ้งเรื่องลำตัด มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ กับศิลปินแห่งชาติ คุณแม่ศรีนวลขำอาจ และแปลกแต่อร่อยล้ำ ด้วยวัตถุดิบท้องถิ่นประแสกับเมนูจ้อเคย วาไรตี้สี่ภาคอาทิตย์นี้ สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีทางช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า
เตรียมตัวกรอบอร่อยโอเคโอ้เพียง น่ากินจัง ทั้งไก่ทอด กุ้ง ปลาหมึกปูอัด ผักมีประโยชน์ กรอบอร่อย
แน่นอนจ้า เพราะชุบด้วยแป้งทอดกรอบตราฉลากทอง จึงทำให้ทุกอย่างกรอบอร่อยมาก
ไหนบอกอมเพียงก็ใช้ตาฉลากทองไง
กรอบง่ายอร่อยนาน ต้องตราฉลากทอง
อาหารธรรมดาธรรมดาใส่อะไรถึงจะอร่อย
ลองนี่สิคะ
น้ำซอสปรุงรสตราฉลากทอง เพียงแค่เหยาะ เปลี่ยนอาหารให้หอม ด้วยน้ำซอสปรุงรสตราฉลากทอง
ทุกๆวันที่เราปรุงรัก
ปรุงรส
มาอย่างยาวนาน บอกได้เลย
ไม่เคยเปลี่ยนใจ หมายถึงซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองที่ผลิตจากถั่วเหลืองวัตถุดิบธรรมชาติ ผ่านกรรมวิธีที่ทันสมัย ทั้งต้ม ผัด ทอด นึ่ง ย่าง จิ้ม ปรุงอะไรก็อร่อยอร่อย แน่นอน
จริงใจได้ใจยาวนาน
ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง
สนับสนุนโดยคิดขายขยะคิดถึง Waste by Delivery
สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ในช่วงนี้เป็นการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green นะครับ ผมอยู่กับแขกรับเชิญ รองศาสตราจารย์ดรเสรีสุภราทิตผู้เชี่ยวชาญจาก ไอ พี ซี ซี หรือคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และประธานกรรมการบริหารศูนย์วิจัยอนาคตศึกษา Future Tel Lab ภายใต้บริษัท Magnolia Quality Development Corporation จำกัดหรือ เอ็ม คิว ดี ซี และหัวข้อของการพูดคุยวันนี้ Exclusive อย่างยิ่ง เพราะว่าเราจะเจาะอนาคตโลกที่ร้อนเดือดกับอาจารย์เสรีสุภราทิต
ครับ
ยังไงครับอาจารย์
คือผมคิดว่า ขณะนี้เองเนี่ยครับแน่นอนนะครับว่า คนที่ไม่เคยเจอเจอแล้ว
ครับ
นะครับอุณหภูมิสูงขึ้นมาระดับ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด
ครับ
นะครับซึ่งครั้งก่อนๆผมเคยมานำเสนอว่าเปรียบเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยมันขั้วตรงข้ามเลยนะปีที่แล้วเดือนกุมภายังหนาวเลย
อืม ใช่
นะครับปีนี้ขึ้นมาแตะหนึ่งจุดแปด
ไม่ได้สัมผัสเลย
องศาแล้ว
ครับอ่า
นะครับตอนนี้แน่นอนเรามาดูภาพล่าสุดนะครับว่า
ครับ
สิ่งที่เราพูดคุยกันมาเนี่ย มันตอกย้ำด้วยงานวิจัยนะฮะ
อ๋อ
ชุดหนึ่งนะครับซึ่งจากวารสาร Scientific Report นะซึ่งก็เป็นหนึ่งในคณะทำงาน
ครับ
ไอ พี ซี นะเป็นคนนำเสนอนี้
อืม ครับ
ท่านจะคุ้นเคยกับภาพนี้ในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ
ครับ
แต่อยากเรียนให้ทราบว่า ภาพนี้เป็นภาพที่ เขามอนิเตอร์อุณหภูมิและก็คาดการณ์ในช่วงระหว่างมิถุนาปีที่แล้วถึงมิถุนาปีนี้
ครับ ครับ
ครึ่งปีผ่านไปแล้วก็เหลืออีกครึ่งปีเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่ามันร้อนสุดขีดจริงๆเห็นไหมครับ
อ่าเหลือครึ่งปี อ่าเดี๋ยวผมอธิบายภาพแผนที่คุณผู้ชมทางบ้านก่อน
ครับ ครับใช่ครับ
นี่คือบริเวณประเทศไทย
ถูกต้องใช่ครับ
นะครับนี่คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทางนี้คือทะเลจีนใต้
ครับ ถูกต้อง
นี่มหาสมุทรอินเดียฝั่งโน้นก็เป็นอเมริกา
ครับ อเมริกาไปนะครับ
แล้วเรากำลังโฟกัสตรงนี้
ถูกต้องเรากำลังโฟกัสแต่แถวประเทศไทยเรานะครับ
ครับ ครับ
อย่าลืมนะครับว่าเขา ขีดวงกลมพวกนี้แสดงเห็นว่านั่นคือ hotspot ที่ต้องจับตา
อ๋อ อ่านี่คือการทำความเข้าใจภาพนะครับ
นะครับเรามาดูนะ ทะเลอันดามันของเรานะครับภาพซ้ายเนี่ยเห็นไหมว่าอุณหภูมิเนี่ยน้ำทะเลสูงขึ้นผิดปกติยังมีนัยยะสำคัญ
ครับ
นะครับก็คือ
อ๋อ ครับ
สูงขึ้นมาจากปกติเขาจะ ยี่สิบแปดจุดสอง ขณะนี้มา
ครับ
ยี่สิบเก้าจุดสองจุดสาม
อ่าครับ
นะครับตัวเลขที่เขาคาดการณ์ว่าในครึ่งปีนี้แหละจะเกิด
ครับ
นะครับ ในขณะเดียวกันทะเลจีนใต้ก็สูงขึ้นมาเหมือนกัน
ครับ
นะฮะสูงผิดปกติเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมทางบ้านคุณแซคลองจินตนาการนะว่าแผ่นดินร้อนระอุอุณหภูมิก็สูงอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ทะเลก็ร้อนระอุอีกเพราะฉะนั้น
ครับ
มันจะเป็นอะไรที่ซึ่งไอน้ำเนี่ยมันจะระเหยขึ้นไปในชั้นอากาศมาก
อ่า
อยู่ไป
และนี่คือตัวตั้งต้นของการเป็นพายุมาบ้านเราก็ได้
นะครับ ถูกต้อง ถูกต้องมันจะมีความชื้นสูงมากนะครับทุกๆหนึ่งองศาที่เพิ่มขึ้น
ครับ
มีความชื้นเพิ่มขึ้น เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นั่นหมายถึงว่าเขาไปอยู่บนศีรษะเราละ
อ๋อ
เต็มหมดละ
ครับ
นะคราวนี้เขารอเวลาท่านเอง
ครับ
ครึ่งปีหลังจะเกิดอะไรขึ้นต้องติดตามสามร้อยหกสิบองศาอย่างตาไม่กระพริบนะครับต่อไป
อ๋อเพราะตอนนี้เรายังตอบไม่ได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องตอบได้ยากมากอย่างนี้นะครับ
อ๋อครับ
ครับอันนี้เป็นเรื่องที่งานวิจัยล่าสุดนะฮะเพราะฉะนั้นชี้ให้ชัดจริงๆว่า เราไม่เคยเจอร้อนแบบนี้ หนึ่งจุดแปด องศานะฮะเฉดสีเหล่านี้
ครับ
ขึ้นมาบนแผ่นดิน
ครับ
นะครับผม แล้วเป็นยังไงต่อไปนะครับลองดูเราก็เรากลับมาดูว่าในวงการแพทย์เนี่ยเขาก็ออกวารสารนะแลนเซ็ตขึ้นมาชุดหนึ่งว่า
ครับ ครับ
ขีดจำกัดของมนุษย์เนี่ยที่จะสามารถปรับตัวได้กับสภาพอากาศร้อนสุดขีดเนี่ยเขาบอกว่าถ้าอุณหภูมิสูงเกินสักสององศานะฮะจากอดีตเนี่ยที่ผมวงเหล่านี้ มันคือเกินขีดจำกัดมนุษย์ละ
อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปทางนอกเดินไปทางนอกไปนานๆนะครับ
ครับ ครับ
จะมีปัญหา
อืม
ตามมา
เดี๋ยวเราอธิบายภาพก่อนนะครับ
ครับ
ภาพซ้ายมือบนนี้คือภาพในอดีตที่ผ่านมา
ครับอดีตใช่ครับ
ซึ่งก็มีแดงๆอยู่บ้างแล้ว
อยู่บ้างนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเข้มนะครับ
ต่อมาเป็นฉากทัศน์ที่บอกว่าถ้าอุณหภูมิโลกสูงขึ้น หนึ่งจุดห้าองศา
ขึ้นมาอีกหนึ่งจุดห้า องศา
จะเป็นภาพนี้
ภาพนี้ครับผม
และภาพที่ที่อาจารย์ชี้เมื่อสักครู่คือสององศา
สององศาครับก็สามองศาครับสีเหลืองเหล่านี้ก็คือเขาใช้คำว่า
ภาพล่างคือสามองศา
extreme
อ่า
ความหมายผลทบจะรุนแรงมาก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะมองว่าเอออุณหภูมิเปลี่ยนไปหนึ่งหรือสององศาเนี่ย มันไม่น่าจะเป็นอะไรเลยนะแต่อย่าลืมนะครับอุณหภูมิเฉลี่ยเปลี่ยนเป็นหนึ่งองศาแต่เรามองไปที่อุณหภูมิสูงสุดหรือต่ำสุดมันเพิ่มขึ้นมาถึงสี่ถึงห้าถึงหกองศา
ครับ ใช่มันต้องบวกขึ้นไป
ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้น
และทุกวงที่อาจารย์วงอยู่มีประเทศไทยของเราอยู่นะ
ถูกต้องใช่ครับนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้
อ๋อนี่คือเรากำลังพูดถึงอนาคตจริงๆนะครับคุณผู้ชม
อนาคตที่จะเกิดขึ้นครับผม
อ่า ครับ
ครับอันนี้วงการแพทย์ยอมรับเลยเรื่องนี้ว่าผลที่ตามมาเรื่องสุขภาพมีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง
อ๋อครับ
ครับครับต่อไปครับตอนนี้เรากลับมาดูประเทศไทยนะครับเราก็ดู อนาคตข้างหน้านะครับผมเอาคาดการณ์จังหวัดที่มีจำนวนวันที่อุณหภูมิสูงสุดมากกว่าสามสิบห้าองศา
ครับ
หรือสี่สิบองศา
ครับ
นะครับเพื่อจะให้ คุณแซคและท่านทางบ้านได้ดูว่าจะซื้อบ้าน ให้ลูกหลานที่จังหวัดไหนดี
อ๋อเราใช้ภาพนี้ในการพยากรณ์ตัวเราเองได้อ๋อ
ได้เลยครับ
ยังไงครับอาจารย์
ผมได้รับคำถามมาเยอะมากจะไปอยู่จังหวัดไหนดีถ้าดูนะฮะเริ่มแรกก่อนนะอุณหภูมิที่มากกว่าสามสิบห้า
ครับ ครับ
นี่สภาพปัจจุบันนะครับสีเหลืองเหล่านี้ก็คือวันที่ร้อนกว่าสามสิบห้าองศามีประมาณร้อยกว่าวัน
ครับ อ๋อ คำอธิบายสีอยู่ตรงนี้นะครับ
เห็นไหม ครับเห็นไหมนะส่วนสี่สิบองศาเนี่ยนะครับสีเหลืองจางมากนะ
ครับ
จะเป็นจังหวัดตากเถินลำปางอะไรก็แต่อาจจะมีแค่
ครับ
สามสี่ วันห้าวันนะครับ
นี่อาจารย์พูดถึงอุณหภูมิเฉลี่ยนะ
ครับ
อาจารย์ไม่ได้พูดถึงอุณหภูมิที่ตัวสูงปี๊ดซึ่งมันเกิดขึ้นอยู่แล้ว
ถูกต้องใช่ ใช่ครับนะครับทีนี้แน่นอนว่า
อ่า ครับ
อีกสิบปีถัดมานะสิบปียี่สิบปีถัดมาสามสิบปีถัดมาเฉดสีมันจะแดงขึ้นเรื่อยๆแดงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ อ่า อ่าคุณผู้ชมดูเลยนะครับ อันนี้คือภาพของ สามสิบห้า องศา
ครับ
ในอีก สี่สิบ ปีข้างหน้า
ใช่ครับ
เป็นสีแดงหมดไล่มาตั้งแต่กรุงเทพด้านล่างขึ้นไปข้างบนเลยนะครับถึง
ขึ้นไปเลยภาคกลางตอนบนเลยนะครับ
ภาคเหนือข้างตอนล่างครับอาจารย์ตรงนี้
อ่ะภาคเหนือตอนล่างใช่ภาคกลางตอนบนใช่
อ่า อีสานอีก
อีสานอีกนะครับทางนี้นะครับเช่นกันสี่สิบเหมือนกันเห็นไหมถ้ามากสี่สิบองศาเห็นไหม
อ๋อ ภาพนี้อาจารย์มันคืออนาคตข้างหน้า สี่สิบปีตกลงเราจะควรไปอยู่ตรงไหนดีครับอาจารย์
ถูกต้องใช่ ครับทีนี้มันไม่ใช่เฉพาะอุณหภูมินะครับ
ฮะ
ไอความชื้นสัมผัสด้วยมันมีส่วนเกี่ยวข้อง
อ๋อ
นะที่ทำให้เกิดเขาเรียกว่าพูดง่าย heat stroke นะเดี๋ยวเราดูภาพถัดไปใช่นะ
อ๋อใช่ครับโรคลมแดด อ๋อ สัมพันธ์กับภาพถัดไป
ถูกต้องใช่ครับนี่ครับภาพเห็นเห็นไหมฮะ
ครับ โอ้
อดีตเคยเป็นอย่างเงี้ยนะครับ อย่าลืมนะฮะสีนี้เป็นสีที่อันตรายสูงสุดนะครับเราก็ดู
คุณผู้ชมดูง่ายๆคือความหมายเนี่ยเอาสีแดงกับสีแดงเข้ม
ใช่
ที่เราควรจะโฟกัสสำคัญอ่ะ
ใช่ที่ควรจะหลีกเลี่ยง
ครับนั้นแต่ละภาพมันบอกถึงยังไงครับ
นะครับ คำบอกถึงสถานการณ์ก็คือว่าเรามองไปว่าแถวบนเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ worst case ความหมายคือโลกคุยกันไม่รู้เรื่องละนะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างบูสต์เศรษฐกิจ
อ๋อ อ่า อ่า
นะฮะภาพจะเป็นอย่างนี้
ไม่สนใจสิ่งแวดล้อม
ถูกต้องภาพเป็นอย่างนี้
โอ้นี่เราเดือดร้อนขนาด อีสานนี่แทบจะอยู่ไม่ได้เลยมั้งครับอาจารย์อ่า
ใช่ครับภาคกลางเหมือนกันเห็นไหมฮะ
ภาคกลางโอ้ไปเหนือเลยนะครับ
ไปเหนือด้วยครับผม
จน
แต่ถ้าโลกกลับมาคุยกันพอรู้เรื่อง
ครับ
นะแคปอุณหภูมิไว้ให้ไม่เกินสององศา
ครับ
ภาพจะเป็นทางล่าง
อ่า
เพราะฉะนั้น ยังไงก็ตามสีที่เข้มๆเหล่านี้เราก็โดน
อาจารย์ในกรุงเทพไม่ใช่เหรอครับ
นะครับ ถูกต้องใช่ครับอย่างที่ผมเรียนข้างต้นเนี่ยวันที่ร้อนที่สุดของกรุงเทพเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นยังมีนัยสำคัญ
เข้มเข้ม อ๋อ
นะครับอันนี้เราเป็นประเด็นนะครับ
ครับ
แล้วในอนาคตเนี่ยเราจะต้อง ออกแบบเมือง
ครับ
นะและก็ปรับตัวกันอย่างไรอันนี้สำคัญครับผม
อ้าว งั้นภาพนี้อาจารย์เราจะไปอยู่ตรงไหนดีเมื่อกี้อาจารย์ยังไม่บอกผมนะครับภาพเมื่อกี้งั้นภาพนี้คนไทยควรจะไปอยู่ตรงไหนดี
นั่นสิครับ ครับ ครับแน่นอนเราหลบคลื่นความร้อนนะครับเราหลบที่อุณหภูมิสูงไป
ครับ
เราอยากไปอยู่ทางใต้ทางกลางยังยังเจอสีเหลืองสีส้มอยู่นะ
อ่า ครับ
แน่นอน
คือความร้อนหนีไม่พ้นแต่จะร้อนมากร้อนน้อยเท่านั้น
ใช่ครับ ถูกต้องใช่
งั้นนี่คือสิ่งที่บอกเห็นว่าอย่างภาคเหนือหรือว่าภาคใต้พอไปได้
ครับ ครับเพราะฉะนั้น หนีจากอุณหภูมิที่สูงกลับไปเจอภาคใต้อาจจะเกิดพายุเพราะมัน
อ๋อใช่เพราะเขาอยู่ทะเลนะมีทะเลขนาบนะอ่า
ถูกต้องฮะ ครับเราก็ต้องประเมินความเสี่ยงเราเอง
อ่าภาคเหนือแล้วครับ
นะครับ ภาคเหนือแน่นอน หมู่ฝุ่นควันพิษ
ช่วงเวลานี้เลย
ถูกไหมฮะช่วงเวลานี้เลยนะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อครับ
เอาไว้ครั้งหน้าเรามาจะมาบอกนะว่า <laughs> ควรจะอยู่ที่ไหนดีคือเราต้องมองเป็นองค์ประกอบทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะครับแล้วก็ประเมินความเสี่ยงนะครับ
โอ้ ครับ โอ้ น่าติดตามมากเลยครับ
ครับนี่เรามาดูถัดไปเอาเฉพาะเรื่องความร้อนก่อนนะว่าแล้วเราจะทำกันยังไง
อ๋อครับ
นะครับเห็นไหมผมก็แบ่งมาสองฝั่งนะฝั่งหนึ่งเป็นการลดผลกระทบอันนี้โดยส่วนใหญ่เป็นภารกิจของภาครัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะ
อ๋อภาครัฐครับ ครับ
ท่านต้องทำอะไรบ้างหนึ่งท่านต้องสร้างเมืองให้เป็นสีเขียวอ่ะปลูกต้นไม้
อ่า
จำเป็นมากนะฮะ
อืม
ถ้าเมืองใดไม่มีต้นไม้เมืองนั้นไม่มีชีวิต
ครับ
มันจะร้อนระอุมากจนกระทั่งไม่สิ่งมีชีวิตไม่มีนั่นเอง
ครับ ครับ
นะครับทั้งที่สองถัดมาคือหลังคาต่างๆเหล่านี้ต้องเป็นหลังคาที่เย็นนะความหมายคือหลังคาไม่ควรทาด้วยสีที่มันอมความร้อน
อืม สีทึบดูดซับความร้อน
ส่วนใหญ่เขาจะใช้สีขาว
อ่าครับ
นะครับหรือไม่งั้นก็บนหลังคาปลูกพืชเห็นไหมปลูกอะไรบางอย่างนะทั้งผนังด้วยเห็นไหมฮะหลังคาเย็นพื้นที่ชุ่มน้ำมีความจำเป็น
อ๋อปลูกสีเขียวไปเลย อ่า ครับ
นะครับท้ายที่สุดแล้ว การลดแก๊สนั่นกันนะฮะเห็นไหมการปล่อยแก๊สอยู่ก็เป็นสิ่งสำคัญ
อ่า ครับ คือหลักๆก็คือเพิ่มความชุ่มเย็นให้เกิดขึ้นให้ได้
ถูกต้องนะด้วยสีเขียวนะครับให้แสงที่กระทบมาเนี่ยให้สะท้อนกลับไปแล้วลมพัดไปเลย
อ๋อครับ ครับ อ๋อครับส่วนภาพนี้
นะครับอย่างนี้นะครับ ส่วนภาพนี้แต่ละบุคคลเลยนะปัจเจกบุคคลนะฮะมีความสำคัญมากนะฮะต่อท่านเพราะว่าท่านต้องทำความเข้าใจว่าท่านอยู่ภายนอกบริเวณภายนอกนะถ้าท่านไม่ดำเนินการตามนี้ท่านมีโอกาสที่จะประสบ
อ๋อ
ปัญหาสุขภาพได้เลย
อืม
นะครับ
ดูเหมือนจะเป็นแบบเรื่องแบบง่ายๆแต่นี่คือการเอาตัวรอดใช่ไหมครับอาจารย์ของเรา
ใช่ครับ ถูกต้องใช่เลยใช่เลยครับ
อ๋อเราต้องให้ความสำคัญนะครับเนี่ย
ครับผม ถูกต้องนะผมก็อยากให้หน่วยงานทั้งหลายเนี่ยภาครัฐไหน
อ๋อ
ให้ประชาสัมพันธ์มากๆเพราะว่า
ครับ
คุณแซคครับท่านผู้ชมว่าเราไม่เคยเจอนะ
อ่า
อุณหภูมิอย่างนี้เราไม่เคยเจอนะในอดีตนะครับ
เนี่ยครับอาจารย์
ครับ
เรากลัวเกินไปหรือพยากรณ์เกินไปหรือเปล่าครับอาจารย์
มันเป็นของจริงเลยมันเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
นะครับเมื่อกี้คุณแซคบอก สี่สิบจุดห้า ที่เลยมาเร็วมากเลย
ครับสองวันเข้าฤดูร้อนสองวันไปเลย
ถูกต้องไปเลยถูกต้องใช่
สี่สิบจุดห้า นี่คือตัวที่ยืนยันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อครับน่าติดตามและน่าสนใจอย่างมากเดี๋ยวคราวหน้าอาจารย์บอกว่าอาจารย์จะลงลึกเลยนะว่าที่ไหนควรจะอยู่หรือไม่อย่างไรว่าเราจะเจอกับผลกระทบอุณหภูมิไปขนาดไหนในฉากทัศน์ต่างๆหวังว่าคุณผู้ชมนะครับเรามาร่วมติดตามกับสามร้อยหกสิบองศาโกกรีนครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์นะครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
คราวหน้าเราจะมาลงลึกกันนะครับ
ครับใช่ครับ
เอาละครับช่วงต่อไปเราจะกลับมาดูกันต่อนะครับว่าข้อมูลโกกรีนจะนำไปสู่การเตือนภัยให้กับผู้ชมในวันรุ่งขึ้นพรุ่งนี้อย่างไรสักครู่ครับ ตราแม่ครัวทั่วทั่วไทย ครัวอีสานแซ่บแค่ไหนไปดูกันเลยครับ
ยอดซอสหอยนางรมจังหน่อยพวกเขาใส่ซอสหอยนางรมตาแม่ครัว
ที่นี่กับซอสหอยนางรมตราแม่ครัวไปดูกันครับ
ด้วยกรรมวิธีอันทันสมัยพวกเราวางใจ
ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
ที่สูตรแล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
อาหารธรรมดาธรรมดาใส่อะไรถึงจะอร่อย
ลองนี่สิคะ
น้ำซอสปรุงรสตราฉลากทองเพียงแค่หยอด เปลี่ยนอาหารให้หอม ด้วยน้ำซอสปรุงรสตราฉลากทอง
สัมผัสวิถีธรรมชาติส่องเหยี่ยวแดงณลุ่มน้ำประแสจังหวัดระยอง เรียนรู้ลึกซึ้งเรื่องลำตัดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติกับศิลปินแห่งชาติคุณแม่ศรีนวลขำอาจ และแปลกแต่อร่อยล้ำด้วยวัตถุดิบท้องถิ่นประแสกับเมนูจ้อเคยวาไรตี้สี่ภาคอาทิตย์นี้ สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีทางช่องห้ากดหมายเลขห้า
เตรียมตัวกรอบอร่อยโอเคโอ้เพียง น่ากินจังทั้งไก่ทอดกุ้งปลาหมึกปูอัดผักมีประโยชน์ กรอบอร่อย
แน่นอนจ้าเพราะชุบด้วยแป้งทอดกรอบตราฉลากทองจึงทำให้ทุกอย่างกรอบอร่อยมาก
ไหนบอกอมเพียงก็ใช้ตราฉลากทองไง เห
กรอบง่ายอร่อยนานต้องตราฉลากทอง
ใส่กิ๊กเปรี้ยวจี๊ด ใส่กิ๊ก เปรี้ยวจี๊ดใส่
เติมแล้วครับใส่กิ๊กเปรี้ยวจี๊ดของแท้ก็มีอยู่แล้วน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตราฉลากทองสะอาดใสเปรี้ยวอย่างมีคุณภาพน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตราฉลากทอง
ทุกๆวันที่เราปรุงรัก
ปรุงรส
มาอย่างยาวนาน บอกได้เลยไม่เคยเปลี่ยนใจ
ไม่เคยเปลี่ยนใจ หมายถึงซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองที่ผลิตจากถั่วเหลืองวัตถุดิบธรรมชาติผ่านกรรมวิธีที่ทันสมัยทั้งต้มผัดทอดนึ่งย่างจิ้มปรุงอะไรก็อร่อยอร่อยแน่นอน
จริงใจได้ใจยาวนาน
ได้ใจยาวนานซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง
สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
สามร้อยหกสิบองศา Go Green ในช่วงเวลานี้เราจะไปดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยในวันอังคารที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างไร เช่นเดิมครับเราไปเริ่มกับการดูที่ปัจจัยควบคุมอากาศที่จะกระทำกับเราก่อนนะครับเพื่อเห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาครับก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าครับความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนสัญลักษณ์รูปตัว L นะครับยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดนำความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุมในไทยตอนบนต่อเนื่องเช่นกันครับแบบนี้อังคารที่ ห้า มีนาคมผู้ชมก็จะเจอกับการมีอากาศที่ร้อนกับมีฟ้าหลัวตอนกลางวันนะครับแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบางพื้นที่ชี้เป้าเลยนะครับให้ชาวภาคตะวันออกระวังครับเพราะว่าบางท่านอาจจะเจอเป็นฝนตกหนักได้ด้วยใครเจอฝนขอให้ระวังอันตรายเพราะว่าอาจจะมีฝนที่มาพร้อมกับลมกระโชกแรงได้ด้วยนะครับขณะที่ภาคใต้ครับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้นั้นพัดปกคลุมอยู่จึงมีฝนได้บ้างบางแห่งและไม่ได้เป็นฝนที่หนักหนาอะไรนะครับคลื่นลมในอ่าวไทยตอนล่างก็มีกำลังปานกลางระวังแค่การเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จึงนำไปสู่การเตือนภัยความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมที่คุณผู้ชมจะได้เจอในวันอังคารที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังต่อไปนี้ครับ อันดับแรกครับก็คือเรื่องของความร้อนนะครับแต่วันอังคารที่ ห้า มีนาคมยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเหมือนกับค่อยๆร้อนเพิ่มขึ้นเพื่อให้ท่านเตรียมทำใจไว้มากกว่านะครับเพราะว่าในวันพุธที่ หก และพฤหัสบดีที่ เจ็ด มีนาคมนั้นหลายท่านจะเจอกับอุณหภูมิที่สูงที่สุดครับที่ขึ้นไปถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสครับภาคเหนือให้ระวังที่ลำปางแม่ฮ่องสอนตากพิจิตรพิษณุโลกนะครับอีสานระวังที่เลยชัยภูมิโคราชครับภาคกลางระวังที่นครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีและลพบุรีครับทำให้ตลอดสัปดาห์นี้ต้องเตือนต่อกับการระวังอันตรายจากรังสี ยู วี นะครับค่า ยู วี ตอนเที่ยงนะครับในภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพปริมณฑลยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่สูงมากที่ระดับ สิบถึงสิบเอ็ด นะครับส่วนภาคใต้อยู่ในเกณฑ์สูงจัด สิบสามถึงสิบสี่ หากออกมากลางแจ้งต้องทาครีมกันแดด เอส พี เอฟ สูงๆนะครับเพื่อป้องกันผิวพรรณและจิบน้ำบ่อยๆป้องกันเป็นโรคลมแดดหรือฮิสโตรครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นเกษตรกรครับตลอดสัปดาห์นี้จะมีแสงแดดที่มีความเข้ม แปดถึงสิบ ชั่วโมงต่อวันครับความชื้นสัมผัสในไทยตอนบนก็จะลดลงเหลือ หก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นอากาศที่แห้งมากท่านต้องงดการเผาทุกชนิดครับเพราะว่าจะเกิดอัคคีภัยได้ง่ายรวมถึงระวังอุณหภูมิในโรงเรือนเลี้ยงสัตว์จะร้อนเกินไปครับและขอให้วางแผนเรื่องการให้น้ำแก่พืชด้วยส่วนเรื่องของปัญหาฝุ่นละอองขนาดจิ๋ว พี เอ็ม สองจุดห้า ห้า มีนาคมให้ระวังค่าฝุ่นเกินมาตรฐานในภาคเหนือที่ลำปางลำพูนเชียงรายตากเชียงใหม่และพะเยานะครับส่วนตั้งแต่ หก มีนาคมเป็นต้นไปต้องเพิ่มแม่ฮ่องสอนเข้าไปอีกหนึ่งจังหวัดด้วยครับ สุดท้ายส่งสัญญาณให้คุณผู้ชมเตรียมตัวป้องกันกันล่วงหน้าตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยครับก็คือว่าในวันศุกร์ที่จะถึงนี้เป็นต้นไปครับจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นอีกรอบแล้วพื้นที่เสี่ยงก็จะมีโอกาสเจอกันได้มากหลายพื้นที่กว่าที่ผ่านมาด้วยขอให้เตรียมระวังป้องกันกันตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับ และนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้คุณผู้ชมสามารถร่วมเป็นเครือข่าย Go Green ไปด้วยกันนะครับด้วยการติดตามผมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับในช่วงข่าวภาคค่ำตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปและนี่คือโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทยครั้งสำคัญกับสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel ไฟว์ Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้เพราะ นี่คือสามร้อยองศา Go Green สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณช่วง สามร้อยหกสิบ องศา Go Green กับคุณแซคธนินวัฒน์ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวเด่นทันสถานการณ์ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชม อีกสักครู่รับชม วี อาร์ Soldier ช่วงนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ